สวัสดีครับ ผมตุลนะครับกับช่อง Tarot with Tul นะครับช่องทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่น้องใหม่ทาง YouTube นะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับผมเวลาเดิมหนึ่งทุ่มนะครับกับการทำนายดวงชะตาราศีนะครับประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผมวันนี้ก็จะเป็นการทำนายให้กับชาวราศีสิงห์นะครับผมได้แก่ผู้ที่เกิดในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมถึง สิบหก กันยายนนะครับผมสวัสดีชาวราศีสิงห์ทุกๆท่านด้วยนะครับผมโดยวันนี้จะทำนายเป็นการงานการเงินความรักนะครับผมโดยผมแบ่งช่วงเอาไว้ให้ใน time skip ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมถ้าใครที่อยากจะกดไปดูในช่วงไหนก็สามารถกดเข้าไปดูได้ในคอมเมนต์เลยนะครับผมแล้วก็สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามสนับสนุนช่อง Tarot with Tul นะครับตอนนี้ช่อง Tarot with Tul ก็มีผู้ติดตามมากกว่า ห้าพัน ท่านแล้วนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็เดี๋ยววันเสาร์นี้เวลาหกโมงเย็นนะครับผมกิจกรรมไลฟ์สดขอบคุณแฟนรายการดูดวงฟรีคนละหนึ่งคำถามนะครับในช่องทาง Facebook ส่วนตัวของผมใครมีเวลาก็เข้าไปร่วมสนุกกันได้นะครับเดี๋ยวผมลงลิงก์ช่องทาง Facebook ส่วนตัวของผมเอาไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับผมแล้วก็สำหรับในคลิปนี้ก็ใครที่อยากจะร่วมสนุกให้ผมทำนายดวงให้ออกอากาศในคลิปพี่อากาศนะครับผมกันเป็นเป็นกิจกรรมรายวันนะครับก็สามารถเขียนชื่ออายุและคำถามเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมรวบรวมคำถามไปทำนายให้ในคลิปพี่อากาศคลิปต่อไปนะครับผมบอกผมว่ากดติดตามแล้วด้วยนะครับผมว่าเป็นกติกาของการร่วมสนุกนะครับผมแล้วก็สำหรับอ่าในคลิปนี้ก็อย่างที่ผมได้เรียนเอาไว้ในคลิปก่อนๆนะครับผมว่าการทำนายดวงของผมเป็นการทำนายแบบส่วนรวมนะครับแล้วก็เป็นการตั้งจิตของผมเพียงฝ่ายเดียวนะครับดังนั้นแล้วอาจจะตรงกับใครบ้างไม่ตรงบ้างก็ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอย่าได้นำเอาคำทำนายของผมไปใช้ตัดสินใจเรื่องใหญ่ใดในชีวิตนะครับผมและถ้าหากว่าอยากจะให้ผมทำนายดวงแบบส่วนตัวให้ก็ติดต่อมาเลยทางแอดไลน์หรือทางช่องทาง Facebook ส่วนตัวหรือทางแฟนเพจของผมได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับผมกับการทำนายดวงการงานการเงินความรักของชาวราศีสิงห์นะครับเอาดวงการงานก่อนเลยนะครับผมขอดวงการงานของชาวราศีสิงห์ประจำเดือนธันวาคมนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงการงานของชาวราศีสิงห์ประจำเดือน ธันวาคมนี้ด้วยนะครับผม ดวงการงานของชาวราศีสิงห์นะครับผมประมาณช่วงปลายปลายเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับผมการงานของคุณจัดว่าอยู่ในเกณฑ์รุ่งโรจน์นะครับผมจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่คุณจะได้รับการงานหลายๆช่องทางนะครับผมว่าจะเป็นลักษณะช่วงที่ดวงการงานของคุณเปิดนะครับผมไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือทำธุรกิจส่วนตัวก็ตามนะครับผมคุณจะได้รับการผลักดันสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผมและในบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้มีแค่งานงานเดียวหรือจ็อบจ็อบเดียวนะครับผมจะเป็นช่วงที่การงานของคุณเปิดกว้างมากคนนู้นคนนี้ก็ส่งผ่านงานมาให้คุณนะครับผมจะเป็นช่วงที่ดวงการงานของคุณเปิดกว้างแล้วก็ได้รับความสุขได้รับการสนับสนุนจากการงานเต็มที่นะครับผมแต่ว่าในช่วงของเดือนต้นเดือนธันวาคมการงานของคุณสะดุดไปบ้างนะผมจะมีภาวะของการที่ติดขัดบ้างเล็กน้อยในบางคนอาจจะขัดแย้งกับ คนรอบข้างหรือขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานหรือขัดแย้งกับใครก็ตามนะผมแต่คุณก็มีลักษณะของการที่ค่อนข้างจะสู้ไม่ถอยนะผมจะเป็นลักษณะของการที่ถึงจะมีเรื่องมีปัญหาอะไรต่างๆเข้ามานะผมในช่วงประมาณต้นต้นเดือนธันวาคมแต่คุณก็จะสามารถปิดจ็อบหรือสามารถที่จะเคลียร์ปัญหาไปได้อย่างรวดเร็วและการงานของคุณก็จะกลับมาค่อนข้างมั่นคงอย่างรวดเร็วอีกครั้งหนึ่งนะครับผมในช่วงช่วงต้นเดือนธันวาคมนะอาจจะมีปัญหาเข้ามาแต่คุณก็จะสามารถจบปัญหาหรือสามารถปิดปัญหาไปได้อย่างรวดเร็วนะผมจะไม่ทำให้ปัญหามันคาราคาซังนะไม่ว่าจะปัญหาจะติดขัดในด้านใดก็ตามนะผมเพราะฉะนั้นสำหรับดวงการงานของชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนธันวาคมนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีและมันส่งสัญญาณดีมาตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิกายนแล้วนะครับผมและการงานของคุณเนี่ยถึงจะมีเจอปัญหาอะไรที่ทำให้คุณติดขัดบ้างเล็กน้อยหรืออะไรต่างๆบ้างแต่คุณก็จะกลับมาแข็งแกร่งแล้วก็มั่นคงกับการทำงานได้อย่างรวดเร็วนะครับผมแล้วก็จะทำให้เดือนธันวาคมนี้จะเป็นเดือนที่คุณมีการงานที่รุ่งโรจน์มากๆนะผมว่าจะเป็นเดือนที่แห่งความสำเร็จของคุณนะครับผมไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือทำธุรกิจส่วนตัวก็ตามนะผมดวงการงานของชาวราศีสิงห์ค่อนข้างจะรุ่งโรจน์แล้วก็จะมีการประสบความสำเร็จในการทำงานรอคุณอยู่ในเดือนธันวาคมนี้นะครับผมไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือทำธุรกิจส่วนตัวก็ตามนะครับผมสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับอ่ะเดี๋ยวผมดูให้ประกบให้ต่อนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับผมในเดือนธันวาคมนี้นะครับผม จะมีปัญหามาบ้างจุกจิกกวนใจบ้างนะผมจะมีภาพของการที่ติดขัดหรือมาไม่ชัดเจนสลับสลับกันมาบ้างในเดือนธันวาคมนี้นะผมแต่โดยรวมๆการงานของคุณจะเริ่มต้นไปในทิศทางที่ดีแล้วผมปัญหาที่เข้ามาอาจจะมาจากคนรอบข้างหรือจะอาจจะมาจากเพื่อนร่วมงานหรือจะอะไรต่างๆก็ตามนะผมปัญหามันจะไม่ได้เกิดมาจากการทำงานของคุณนะครับการทำงานของคุณค่อนข้างจะดีค่อนข้างจะมีทิศทางที่ถูกต้องแล้วค่อนข้างจะมีการเริ่มต้นที่ดีนะผมแต่ปัญหาจะเกิดจากคนรอบข้างที่จะโยนงานหรือเจออะไรต่างๆมาให้คุณแล้วก็ทำให้คุณเนี่ยต้องแก้ไขปัญหามากพอสมควรนะอาจจะเป็นเดือนที่คุณมีความรุ่งโรจน์กับการทำงานรออยู่เพียงแต่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะมาแบบไม่คาดฝันและอาจจะค่อนข้างมาก่อกวนทำให้คุณมีความวิตกกังวลมากพอสมควรในบางในบางช่วงนะครับผมของเดือนธันวาคมแต่โดยรวมๆแล้วจะเป็นเดือนที่ดีสำหรับคุณนะคุณจะมีโชคทางการงานมาส่งเสริมถึงแม้จะมีใครบางคนหรือจะมีเพื่อนร่วมงานหรือจะอะไรต่างๆจะไม่ค่อยจะเป็นใจให้คุณหรือจะก่อปัญหาให้คุณบ้างก็ตามทำให้ในบางครั้งเนี่ยคุณจะรู้สึกถึงความเครียดหรือถึงความไม่ชัดเจนกับการทำงานบ้างก็ตามนะผมแต่โดยรวมๆแล้วจะเป็นเดือนที่ดีสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับผมความสำเร็จรอคุณอยู่เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะผมอาจจะมีคนมาทำสร้างปัญหาให้คุณบ้างสร้างความหนักอกหนักใจให้คุณบ้างนะผมแต่ปัญหาจะไม่ได้เกิดมาจากการทำงานของคุณนะครับผมการทำงานของคุณเนี่ยค่อนข้างจะไปในทิศทางที่ดีนะผมค่อนข้างจะไปในทิศทางที่ถูกต้องแต่ปัญหาจะเกิดจากคนรอบข้างที่จะนำเอาความไม่ชัดเจนของปัญหามาให้คุณนะครับผมมามาเป็น The Moon มาเป็น High Priestess เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นคุณจะเจอกับปัญหาจากคนที่มาสร้างปัญหาให้คุณซะมากกว่านะผมไม่ว่าจะมาจากคนรอบข้างหรือมาจาก ลูกค้าหรือมาจากอะไรต่างๆก็ตามนะผมแต่คุณก็จะสามารถผ่านมันไปได้อย่างรวดเร็วแล้วก็คุณจะสามารถที่จะตั้งลำกลับมาได้ในทิศทางที่ถูกต้องนะผมจะเป็นเดือนที่คุณประสบความสำเร็จกับการงานมากๆแต่ว่าปัญหามันจะไม่ได้บอกว่าถึงกับโรยด้วยกลีบกุหลาบนะผมจะมีบางวันที่คุณจะเจอปัญหาอะไรบ้างแต่คุณก็จะแก้ไขมันไปได้อย่างรวดเร็วแล้วคุณจะกลับมาในทิศทางที่ถูกต้องได้อย่างรวดเร็วเช่นเดียวกับช่วงที่คุณผ่านมาเช่นกันนะครับผมมันจะเป็นช่วงเดือนแห่งความสำเร็จของการทำงานของคุณเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบแค่นั้นเองนะครับผมสำหรับชาวราศีสิงห์ในเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้สำหรับดวงการงานนะครับผม จัดว่าอยู่ในเกณฑ์ดีถึงดีมากนะครับผมเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ราบรื่นโดยด้วยกลีบกุหลาบอาจจะมีคนมาสร้างปัญหาอะไรให้คุณบ้างแต่คุณก็จะสามารถแก้ไขมันไปได้อย่างรวดเร็วในเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้สำหรับชาวราศีสิงห์นะครับ หรือในบางครั้งเนี่ยบางทีปัญหาที่เกิดขึ้นอาจจะเกี่ยวกับสภาวะของเศรษฐกิจในตอนนี้ก็ได้เนาะบางบางทีเนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดความไม่ชัดเจนบ้างอะไรบ้างแต่โดยรวมๆแล้วปัญหามันจะไม่ได้เกิดจากคุณนะคุณจะค่อนข้างทำงานได้เก่งทำงานได้ชาญฉลาดแต่จะเกิดจากสิ่งรอบข้างที่มารบกวนแล้วสร้างความไม่ชัดเจนกับคุณซะมากกว่านะครับผมสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับอ่ะเดี๋ยวดูดวงการเงินของชาวราศีสิงห์กันบ้างนะครับผมขอดวงการเงินของชาวราศีสิงห์ในเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงการเงินของชาวราศีสิงห์ ในเดือนธันวาคม โว้ดวงการเงินของชาวราศีสิงห์คุณจัดว่ามีความมั่นคงทางการเงินดีมากพอสมควรนะแล้วความมั่นคงของคุณเนี่ยก็ค่อนข้างจะส่งเขาลางมาตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิกายนแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยดวงของชาวราศีสิงห์เนี่ยทั้งการงานและการเงินส่งผลบวกมาให้คุณมากพอสมควรบางคนอาจจะได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ทำให้การเงินของคุณเนี่ยมีความมั่นคงมากพอสมควรในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับผมแล้วก็สำหรับคนที่รอข่าวดีทางการเงินนะครับผมรออะไรบางอย่างหรือรอเงินก้อนหรือรออะไรต่างๆอยู่คุณจะได้รับโชคทางการเงินนะครับผมและโชคทางการเงินเนี่ยอาจจะมีข่าวตั้งแต่ประมาณต้นเดือนธันวาคมนี้แล้วก็แล้วด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วสำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงต้นเดือนธันวาคมนี้ปลายเดือนพฤศจิกาจนถึงต้นเดือนเนี่ยคุณมีโชคทางการเงินแล้วก็โชคในทางการงานมาส่งเสริมกันดีพอสมควรนะครับผมมันจะเป็นช่วงนี้ช่วงนี้เลยนะตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิกายนจนถึงต้นเดือนธันวาคมนะผมดวงการงานการเงินของคุณเนี่ยกำลังรุ่งเลยนะครับผมถึงแม้ว่าในการงานของคุณอาจจะมีสะดุดบ้างเล็กน้อยอาจจะมีใครที่มาก่อกวนคุณบ้างแต่คุณก็จะสามารถให้จะผ่านมันไปได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ค่อนข้างจะเข้าสู่ภาวะที่ค่อนข้างจะดีแล้วคุณก็จะมีโชคสนับสนุนทางการเงินเข้ามาอีกนะครับผมว่าดวงของชาวราศี สิงห์นะครับผมในเดือนธันวาคมถือว่าดีแล้วมาส่งผลดีมาตั้งแต่ต้นเดือนธันวาคมเลยนะครับผมสิ่งที่คุณรอคอยหรือสิ่งที่คุณมุ่งหวังเอาไว้คุณจะได้รับโชคในการสนับสนุนและคุณจะได้มีโอกาสมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินก้อนใหญ่ด้วยในเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับผมจะทำให้คุณสามารถที่จะผ่านเดือนธันวาคมไปได้อย่างดีนะผมจะเป็นช่วงที่คุณมีการปรับสมดุลทางการเงินได้อย่างดีนะอาจจะถามว่ามันจะมีภาวะของการที่ไม่ใช้เงินเลยไหมก็ไม่ขนาดนั้นนะครับผมจะมีลักษณะของการที่มีเข้ามีออกนะครับผมว่าในเดือนธันวาคมเนี่ยเป็นช่วงที่คุณ มีเงินก้อนมาจับจ่ายใช้สอย แล้วก็ทำให้การปรับสมดุลในทางการเงินของคุณค่อนข้างจะไปในทิศทางที่ดีนะครับผมในบางคนเนี่ยอาจจะมีการหมุนเงินหรือมีการยักย้ายถ่ายเทอะไรต่างๆก็ตามนะผมแต่จะเป็นเดือนที่คุณมีสมดุลทางการเงินที่ดีมากพอสมควรเดือนหนึ่งเลยนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์ในเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับผม ขอดวงการเงินของชาวราศีสิงห์ด้วยนะครับผม ขอดวงการเงินโอ้ดวงการเงินของชาวราศีสิงห์นี่ก็คล้ายๆกับดวงการงานเลยนะผมว่าคุณจะมีลักษณะของการที่การเงินของคุณไม่ได้แย่นะมีการปรับสมดุลวันไหนที่เข้าก็เข้าเยอะแต่ก็จะมีเรื่องไม่คาดฝันมาเช่นเดียวกับการงานเช่นกันนะครับผมเพราะฉะนั้นสำหรับชาวราศีสิงห์ต้องระวังเช่นกันนะครับผมว่าเวลาที่คุณได้เงินก้อนมาโดยเฉพาะได้มาในช่วงต้นเดือนของธันวาคมเนี่ยอาจจะต้องกันไว้ส่วนหนึ่งเพราะว่าในช่วงเดือนธันวาคมเนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่ามันเกี่ยวผลกระทบมากับภาวะของโรคระบาดในตอนนี้หรือว่าภาวะเศรษฐกิจหรืออะไรต่างๆก็ตามนะผมบางทีเพราะว่าตอนนี้รัฐบาลก็ล่ำๆมาจากอะไรต่างๆนะผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสำหรับชาวราศีสิงห์ถือว่าตอนนี้โกยได้คุณโกยไปก่อนนะครับผมเพราะอาจจะมีเรื่องไม่คาดฝันหรืออาจจะมีภาวะที่จะต้องใช้จ่ายเงินหรือมีภาวะที่อาจจะมีเงินขาดบ้างในช่วงเดือนธันวาคมเช่นกันนะผมเช่นเดียวกับการงานของคุณเลยนะอาจจะมีความผันผวนไม่ชัดเจนเกิดขึ้นในเดือนธันวาคมเช่นกันนะผมเพราะฉะนั้นสิ่งที่ชาวราศีสิงห์ต้องระวังก็คือถ้าคุณได้เงินก้อนหรือคุณทำงานได้เงินสักอะไรต่างๆเนี่ยคุณควรจะสำรองค่าใช้จ่ายเอาไว้ด้วยเช่นกันนะครับผมเพราะว่าอาจจะมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันหรืออาจจะมีการที่จะต้องจับจ่ายใช้สอยเงินแบบสายฟ้าฟาดเช่นกันนะครับผมแต่ว่าก็อย่ากังวลไปนะเพราะว่าเงินของคุณเนี่ยก็จะมีการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือจากคนรอบข้างแล้วก็จะทำให้เงินของคุณเนี่ยไม่ได้ขาดมือนะครับผมว่าจะเป็นเดือนที่คุณปรับสมดุลทางการเงินได้ดีพอสมควรแต่ก็จะมีเกณฑ์ของการที่จะต้องใช้เงินก้อนหรือว่ามีเรื่องไม่คาดฝันที่จะต้องใช้จ่ายเงินเช่นกันนะครับผมเพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์ก็มีเกณฑ์ที่จะต้องระวังในเรื่องของการใช้จ่ายเช่นกันนะครับผมในเดือนธันวาคมและถ้าคุณได้เงินก้อนใหญ่มาในช่วงต้นเดือนธันวาคมตามที่ไพ่ทำนายนะกันเงินไว้ส่วนหนึ่งสำหรับเรื่องไม่คาดฝันที่จะเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนในเดือนธันวาคมนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับชาวราศีสิงห์ถือว่าเกณฑ์การเงินคุณอยู่ในเกณฑ์ดีแต่ก็มีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นมาแต่คุณก็จะสามารถมีเงินมาจับจ่ายใช้สอยกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับผมสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับ อ่ะต่อไปนะครับผมมาดูดวงความรักของชาวราศีสิงห์กันบ้างนะครับผมดวงความรักของคนโสดและคนมีคู่นะครับเอาคนมีคู่ก่อนเลยนะครับผมขอดวงความรักของชาวราศีสิงห์ด้วยนะครับผมคนโสดและคนมีคู่นะครับขอดวงความรักของชาวราศีสิงห์ด้วยนะครับผม ขอดวงความรักของชาวราศีสิงห์ ในเดือนธันวาคมนี้ด้วยนะครับผม ดวงความรักของชาวราศีสิงห์นะครับผมชาวราศีสิงห์ประมาณช่วงปลายปลายเดือนพฤศจิกายนความรักของคุณก็อยู่ในเกณฑ์ที่จัดว่ากลางๆนะบางวันก็มีการใช้อารมณ์ซึ่งกันและกันบ้างบางวันก็รักกันหวานโรแมนติกบ้างนะผมจะเป็นลักษณะของความรักที่ไม่ได้บอกว่าหวานกันตลอดเวลาแล้วในบางครั้งเนี่ยอาจจะมีภาพของการที่แข็งขันใส่กันบ้างมีภาวะของการดื้อใช้อารมณ์ซึ่งกันและกันบ้างพอสมควรแต่โดยรวมๆคุณก็ยังรักกันดีมากพอสมควรอยู่ในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับผมแล้วก็เดือนธันวาคมนี้ก็เช่นกันนะครับผมบางวันคุณรักคุณก็รักกันซะเหลือเกินแต่บางวันคุณก็จะทะเลาะกันจนถึงขั้นที่บอกว่าโอ้โหเกือบจะไม่เผาผีนะผมแต่การทะเลาะของคุณเนี่ยก็จะเป็นการทะเลาะที่แบบว่ากลับมาดีกันอย่างรวดเร็วนะผมจะเป็นการที่ทะเลาะกันโดยอยู่บนพื้นฐานของความรักอยู่นะครับผมในต้นเดือนธันวาคมนี้จะมีเหตุการณ์ที่อาจจะไม่เข้าใจกันบ้างอาจจะทะเลาะกันรุนแรงบ้างในบางวันแต่คุณก็จะกลับมารักกันดีเช่นเดิมอย่างรวดเร็วนะผมจะเป็นช่วงที่คุณจะมีภาวะของการที่อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะผมบางวันรักกันก็รักกันเหลือเกินนะผมบางวันดีก็ดีใจหายบางวันที่ร้ายก็ร้ายสุดกู่เช่นกันนะครับผมกับคู่รักของคุณนะอาจจะเป็นภาวะที่ความรักของคุณเนี่ยไม่ได้หวานกันทุกวันแต่ก็ไม่ได้ทะเลาะกันทุกวันเช่นกันนะครับผมจะเป็นภาวะที่อ่าวันไหนรักกันก็รักกันเหลือเกินวันไหนที่จะทะเลาะกันก็บ้านแทบแตกแล้วผมจะเป็นช่วงที่ความรักของคุณมีลักษณะของการที่ค่อนข้างจะสวิงมากพอสมควรนะครับผมแล้วก็เดือนธันวาคมนี้ก็ยังมีความรักที่หวานซึ้งแล้วก็มีความรักที่อ่อนโยนซึ่งกันและกันอยู่ถึงแม้จะมีภาพของการที่ไม่เข้าใจกันบ้างใช้อารมณ์ใส่กันบ้างแล้วก็ในบางคู่เนี่ยอาจจะทะเลาะกันแทบจะแทบจะฆ่ากันตายก็ตามนะผมแต่คุณก็ยังจะกลับมารักกันดีเช่นเดิมนะครับผมจะเป็นช่วงเดือนธันวาคมที่คุณมีการอ่อนโยนซึ่งกันและกันแล้วก็ดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันกับคนรักของคุณดีอยู่นะครับผมสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับอ่ะเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์ในเดือนธันวาคมนี้นะครับผม จะเป็นเดือนที่คุณค่อนข้างจะดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันดีนะผมเพียงแต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังกันหน่อยก็คือในเรื่องของความหึงหวงในเรื่องของการที่ใช้อารมณ์ใส่กันนี่แหละครับผมอาจจะเป็นเพราะว่าคุณมีการปะทะกันมาอย่างดุเดือดคุณก็เลยมีภาพของการที่ค่อนข้างจะระแวงซึ่งกันและกันแล้วก็มีภาพของการเหน็ดเหนื่อยกับการทะเลาะกันมากพอสมควรนะแต่ถ้าคุณปล่อยวางตรงนี้ไปได้ดวงความรักของชาวราศีสิงห์จัดว่าอยู่ในเกณฑ์ดีถึงดีมากๆนะผมคู่รักของคุณเนี่ยค่อนข้างจะดูแลเอาใจใส่และค่อนข้างที่จะให้ความอารักค่อนข้างที่จะให้ความโรแมนติกกับคุณได้ดีมากพอสมควรนะครับผมอาจจะต้องลืมในเรื่องของความที่ทะเลาะกันมาอย่างรุนแรงหรือลืมในเรื่องของความที่ เจ็บปวดกับความรักแล้วความรักของคุณเนี่ยจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะดูแลซึ่งกันและกันได้ดีนะผมเพราะฉะนั้นสำหรับชาวราศีสิงห์ถึงแม้คุณจะมีภาพของการที่ทะเลาะกันอะไรสวิงอะไรต่างๆก็ตามแต่โดยรวมๆแล้วความรักของคุณอยู่ในเกณฑ์จัดว่าดีจัดว่ามีความเอาใจใส่และมีความโรแมนติกกันดีมากกว่าหลายๆคู่แล้วผมว่าเป็นลักษณะที่วันไหนทะเลาะกันก็แทบบ้านแตกแต่วันไหนก็รักกันก็รักกันปานจะกลืนกินนะครับผมสำหรับชาวราศีสิงห์นะดวงความรักของคุณจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ดีแล้วก็มีการเอาใจใส่ซึ่งกันและกันดีอยู่เพียงแต่ว่าสิ่งที่ต้องลดกันบ้างก็คือในเรื่องของการใช้อารมณ์และในเรื่องของความหึงหวงกันลงสักหน่อยและความรักของคุณจะดีมากๆในเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้สำหรับชาวราศีสิงห์นะครับอ่ะต่อไปเดี๋ยวเรามาดูชาวโสดกันบ้างนะครับผมชาวโสดเนาะสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับผมคุณมีภาวะของการที่ค่อนข้างที่จะ โหยหากับความรักมากพอสมควรในช่วงของปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับผมถึงแม้ในบางวันเนี่ยคุณจะมีภาพของการที่ค่อนข้างจะแข็งค่อนข้างจะแข็งขืนหรือค่อนข้างจะอะไรต่างๆก็ตามนะผมแต่คุณก็จะมีความรู้สึกว่าเอ้ยคุณอยากที่จะลองให้โอกาสกับตัวเองให้โอกาสกับใครสักคนหนึ่งเหมือนกันนะครับผมอาจจะแล้วก็ในช่วงของต้นเดือนธันวาคมนี้อารมณ์นี้คุณก็ยังยังอยู่แล้วผมบางวันคุณก็ต้องการความรักซะเหลือเกินนะครับผมเป็นวันครับนะผมแต่บางวันคุณก็จะคิดถึงความเจ็บปวดของความสูญเสียหรือความอะไรต่างๆความผิดหวังของความรักนะผมจะเป็นช่วงที่อารมณ์ของคุณขึ้นขึ้นลงลงเช่นเดียวคนมีคู่เลยนะครับผมบางวันที่คุณนึกถึงความรักคุณก็อยากจะมีใครสักคนแต่บางวันคุณก็จะรู้สึกถึงความรู้สึกอยากที่จะอยู่คนเดียวหรือว่าเบื่อหน่ายกับความรักมากพอสมควรน่าจะเป็นจังหวะช่วงที่อารมณ์ของคุณเนี่ยค่อนข้างจะสวิงขึ้นขึ้นลงลงนะครับผมวันไหนที่ต้องการความรักคุณก็อยากจะมีใครสักคนวันไหนที่คุณไม่อยากจะมีใครเนี่ยคุณก็อยากให้อยู่คนเดียวเช่นกันนะครับผมแต่ว่าในเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับผมคุณมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาในชีวิตนะครับผมและจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะรูปร่างหน้าตาดีนะไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะครับผมแต่ว่าถามว่าใจของคุณเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมคุณจะมีความรู้สึกเหมือนกับค่อนข้างจะกลัวอยู่นะค่อนข้างจะกลัวความผิดหวังค่อนข้างจะหวาดระแวงกับความรักครั้งนี้มากพอสมควรเหมือนกันนะเพราะว่าท่าทางแล้วชาวราศีสิงห์เนี่ยน่าจะเจอกับความรักที่ผิดหวังเจ็บปวดมาอย่างรุนแรงไม่ใช่น้อยนะผมสำหรับชาวราราศีสิงห์สำหรับชาวโสดนะครับทำให้ตัวคุณเองเนี่ยคุณจะมีภาวะของการที่เปิดเนี่ยอย่างที่บอกครับบางวันก็เปิดบางวันก็อยากมีใครแต่บางวันก็กลัวกับความรักมากซะเหลือเกินนะครับผมก็ชาวราศีสิงห์น่าจะเจอกับเรื่องเจ็บปวดในความรักมาหนักหน่วงมาพอสมควรนะครับก็เลยมีความหวาดระแวงกับความรักมากพอสมควรแต่ว่าในเดือนธันวาคมนี้นะครับผมใจของคุณจะเปิดรับความรักขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับผมว่าคุณจะเป็น Queen of Cup อีกครั้งหนึ่งจะมีชายหนุ่มหรือหญิงสาวที่ค่อนข้างจะรูปร่างหน้าตาดีมีเสน่ห์คารมดีนะครับผมเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วจะทำให้คุณรู้สึกถึงความรักรู้สึกถึงสิ่งสวยงามของความรักขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมความรักดวงความรักของชาวราศีสิงห์เป็น The World นะครับผมมีเกณฑ์ที่จะมีคนที่ถูกอกถูกใจมีความสมบูรณ์พร้อมในหลายๆด้านเข้ามาหาในชีวิตของคุณนะครับผมรูปร่างหน้าตาดีแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีฐานะดีด้วยนะครับผมเข้ามาสู่ในชีวิตของคุณเลยเป็นคนที่คุณถูกอกถูกใจอย่างรุนแรงนะครับผมอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาก็เป็นไปได้นะครับผมเพราะจะมีตัวของ The World ด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นสำหรับชาวราศีสิงห์สำหรับชาวโสดจะมีคนเข้ามาแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะรูปร่างหน้าตาดีน่าจะรุ่นราวคราวเดียวกับคุณนะครับผมเข้ามาสู่ในชีวิตของคุณและจะทำให้คุณมีความหวังกับความรักขึ้นอีกครั้งถึงแม้คุณจะมีความกลัวหรือความหวาดระแวงอยู่ในใจซ่อนอยู่บ้างก็ตามนะครับผมสำหรับชาวโสดสำหรับชาวราศีสิงห์อ่ะคุณจะมีเกณฑ์ที่จะมีคนที่ถูกใจเข้ามาในเดือนธันวาคมนี้นะครับ อ่ะแล้วสำหรับวันนี้ก็จบคำทำนายของชาวราศีสิงห์เพียงเท่านี้นะครับเป็นยังไงบ้างในคลิปนี้ก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้และสำหรับในคลิปนี้ถ้าใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Tarot with Tul ด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมและสำหรับท่านใดที่กดติดตามช่อง Tarot with Tul ก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆสมหวังในทุกๆเรื่องทุกๆท่านด้วยนะครับขอบคุณนะครับผมสวัสดีครับ